สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ คนบ้าบอลกับทางช่อง JAZ Studio TV วันนี้ครับพบกับผมแอดมินอาคนบ้าบอลครับเรามีเรื่องราวข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยนะครับแน่นอนนะครับว่าผลการจับฉลาก U23 AFC Asian Cup นะครับ ที่จะจัดขึ้นในประเทศอุซเบกิสถานนะครับผลออกมาแล้วนะครับทีมไทยอยู่กลุ่ม J ร่วมสายกับ ทีมชาติลาว มาเลเซียและก็มองโกเลียเจ้าภาพในกลุ่มนะครับ หลายๆคนก็หวังว่าจะได้เจอกับ น้องกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับกองกลางทีมชาติไทย ที่เล่นให้กับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ยักษ์ใหญ่จาก พรีเมียร์ลีกนะครับผมซึ่งหลายๆคนก็เป็นห่วงว่าน้องจะ มาร่วมทัพได้ไหมนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวอันร้อนแรงนะครับว่ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนั้นได้ลงซ้อมกับชุดใหญ่เลสเตอร์ซิตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแอดก็หยิบยกเอาภาพและก็วิดีโอบางส่วนนะครับมาให้ได้ชมกันนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศการฝึกซ้อมนะครับร่วมกับพี่ๆในทีมชุดใหญ่ก็มาดูว่าเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรจะดีพอที่จะเป็นตัวจริงหรือเปล่า นะครับผมซึ่งหลายๆคนก็ให้ทัศนะว่าน่าจะ ให้ลีกรองนะครับยืมตัวไปเล่นก่อนนะครับเพื่อที่จะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับซึ่งเจ้าตัวก็วัยเพียงแค่21ปีเท่านั้นนะครับ ก็ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่12กรกฎาคมที่ผ่านมาธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเดินทางมารายงานตัวฝึกซ้อมกับเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่เป็นวันแรกเพื่อเตรียมตัว ในช่วง pre-season เคียงข้างนักเตะตัวหลักอย่างเจมี่วาร์ดี้นะครับวิลเฟรดเอ็นดีดีนะครับเจมส์จัสตินนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศของการฝึกซ้อมนะครับส่วนข่าวต่อมานะครับมาพูดถึงเจ้าอุ้มนะครับธีราทรบุญมาทันหลายๆคนก็ พูดถึงว่าทำไมเจ้าตัวโดน drop ไป3เกมนะครับโอ้โหเรียกว่าเป็นตัวสำรองนั่งม้านั่งกันยาวๆแต่อุ้มก็มีดีพอนะครับพอที่จะเบียดตัวขึ้นมา เล่นเป็นตัวสำรองแล้วก็ช่วยพาทีม เอาชนะได้นะครับผมเนาะเจ้าตัวกล่าวอย่างนี้นะครับว่าก็เป็นเรื่องที่ดีครับที่มีการแข่งขันสูงสำหรับมารินอสไม่ว่าใครจะเล่นตำแหน่งไหนลงไปก็สามารถทดแทนกันได้อยู่แล้วก็อยู่ที่จังหวะและโอกาสของคนนั้นเวลามีโอกาสก็ต้องทำให้ได้ จากนี้ก็ต้องพยายามรักษาสภาพร่างกายความฟิตให้ดีที่สุดและรอโอกาสร่วมงานกับโค้ชคนใหม่เท่านั้นเอง นะครับนี่ก็เป็นแบ็กซ้ายทีมชาติไทยนะครับเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันได้กล่าวไว้นะครับ หลายคนก็ลงมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าอาจจะได้ย้ายไปเซลติกหรือเปล่านะครับ ซึ่งเป็นสโมสรของ บอสอันเตคูคูนะครับโค้ชผู้ปลุกปั้นเจ้าอุ้มเองนะครับผม แอดมินก็มองว่าเซลติกนี้กำลังใกล้จะเปิดฤดูกาลความหวังนี้อาจจะลดน้อยลงนะครับแต่ฤดูกาลหน้าก็ไม่แน่นะครับหรือว่าช่วงพักฤดูกาลเนาะนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทัน แบ็กซ้ายทีมชาติไทยของเราแล้วกันนะครับผมวันนี้ข่าวสารหยิบยกมาให้ท่านสมาชิกได้ฟังกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยแล้วกันนะครับสามารถเข้ามาพูดคุยข่าวสารต่างๆคอมเมนต์กันได้ทางด้านล่างใต้คลิปกันเลยวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ